สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเม้าท์ข่าวดังนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะมีเรื่องของเหล่าดาราเนี่ยมาเมาท์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแซ่บๆกันอีกเช่นเคยนะคะ
อืม ค่ะ
อ่ะไม่รอช้าค่ะไปที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะ เป็นประเด็นน่ารักน่ารักนะคะสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะที่ตอนนี้เนี่ยก็คือกำลังเดินหน้าศึกษาดูใจกับพระเอกหนุ่มนายณภัทรอ่าพระเอกนางเอกคู่กันแน่นอนค่ะอ่ะล่าสุดก็คือที่ผ่านมาไปสวีทหวานกันที่อังกฤษอ่าบอกเลยว่าหวานมากนะคะในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ
อา อา อังกฤษเลย
แต่ล่าสุดนะคะก็มีโอกาสได้เจอกับสาวใบเฟิร์นนะคะ ด้านสาวใบเฟิร์นเนี่ยก็บอกว่าหนุ่มนายณภัทรเนี่ยคลั่งรักมากอ่าจะหวานแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวใบเฟิร์นกันเลยดีกว่าค่ะ
อา
อย่างหนูไม่ได้คุยเรื่องสถานะเลยค่ะ อาจจะแบบไม่ได้
อืม
ไม่ได้เป็นคนซีเรียสเรื่องนี้ทั้งคู่ด้วยแหละค่ะอืม
เออ
แต่ว่าทุกวันนี้ที่ได้เจอกันไปไหนมาไหนกันมันก็แบบ
อือ ๆ ๆ
happy น่ารักค่ะ
เรียกว่าเป็นความสุขของกันและกันได้ไหมเฟิร์น
เรียกได้ค่ะ
เออ
อืม แต่เขาบอกว่าเขาจะจีบเฟิร์นจนกว่าจะยอมรับ ก็อีกนานน่ะสิอย่างงี้ เออ
หนูไม่ได้เป็นคนกำหนดอะไรเลยค่ะ แต่ถ้าเขาอยากจีบอะไรเงี้ย เฟิร์นว่ามันก็น่ารักดี คือทุกเรื่องราวดี ๆ ที่เรามีให้กัน เฟิร์นว่าวันหนึ่งข้างหน้ามันก็เป็นความทรงจำที่น่ารักอะ
เออ มันดูเป็นเขาดูเป็นคนคลั่งรักไหมเฟิร์น
อืม
พอ พอมันเปลี่ยนสถานะ อะไรเงี้ย
เฟิร์นว่าก็มีนะ
เออ
เออ เห็นแล้วบอกว่าหนาวเขาก็ส่งพวกน้ำขิง อะไรงี้ มาให้ใช่ไหม
ใช
เอ่อ
คือเฟิร์นเองก็จะไม่เคยเห็นเขา พาร์ต นี้เนาะ เพราะว่าปกติเราก็จะไม่ได้คุยกัน
อืม
อืม
แบบนี้อะ ถ้าเกิดบอกว่าหนาว ก็จะเป็นบัวลอยน้ำขิง หรือว่าแบบ
เออ
เออ บาง บางวันก็เป็นขนมที่แบบเราชอบกิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แสดงว่าตอนนี้คือมัน มันเปลี่ยน เปลี่ยนจากตอนที่เราเป็นเพื่อนกับตอนประกาศว่าเดินหน้าจีบเนี่ย มันเปลี่ยนกันแบบพลิก
ช คือวิธีที่เขาดูแลเรา
เลยเหรอ?
หรือเราคุยกันหลาย ๆ อย่าง มันก็ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ
อืม โอเค
แล้ว แล้วอย่างงี้เฟิร์น สถานะ เอ๊ย หมายถึงว่าคำพูดที่เราเรียกกัน อะไรเงี้ย มันต้องเปลี่ยนไปด้วยไหม อย่างก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแบบ อืมๆ
เออ เออ
อา อะไรเงี้ย เข้าใจเปล่า?
เออ <chuckles>
ก็มีค่ะ ก็มีเปลี่ยนบ้าง อะไรอย่างงี้
เออ
อืม
มันชินปากไหมล่ะเฟิร์น <chuckles>
ก็ ก็มีทั้งบางทีก็เขินนะ บางทีก็ชินบ้างไม่ชินบ้างแล้วแต่คำ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราเรียกกันว่าอะไรอะ?
เอาจริง ๆ เปล่า นายปกติส่วนใหญ่นะนายจะ
เออ
หลัง ๆ นายจะเรียกเฟิร์นว่า "ใบคะ"
อื
อุ๊ย
ม
ก็ไม่ค่อยคุ้นค่ะ คนจริงอย่างเราก็เลยตอบไปว่า
เออ
"ขา"
เออ
เออ อะแล้วแล้วเราเรียกเขาว่าอะไร
แล้วเราเรียกเขาว่าไง?
ก็เรียกนายบ้าง อะไรอย่างงี้ บางทีก็นายคะ มีบ้างค่ะ อาจจะดูแปลกสักหน่อย ทุกคนอาจจะยังไม่ชิน
เออ เฟิร์น ถ้าเทียบกันระหว่างเขากับเราอะ ใครคลั่งกว่ากัน คลั่งรักอะ
ถ้าถามหนูนะ หนูว่าเขา
เออ
เออ
แล้วเรา เรา เราไม่มีอารมณ์นั้นเลยเหรอเฟิร์น
มีค่ะ แต่เราก็เขินไง เราก็แบบเล่นบ้างอะไรบ้าง
เออ
คือมันมีทั้งแบบ พาร์ต ที่เราคุยกันหวานขึ้น หรือ พาร์ต ที่เราก็ยังแกล้งกันกวนประสาทกันเหมือนเดิม คือมันมีแบบ มันก็ยังคงอยู่อะค่ะอืม
อืมค่ะ
อ่ะก็น่ารักมากเลยนะคะคู่นี้
อืม น่ารักมากสำหรับคู่นี้ คือแบบดูจากนายเนี่ย ก็คือคลั่งรักมากตั้งแต่ประกาศออกตัวชัดเจน
ถูกต้องให้สัมภาษณ์กับสื่อทีไรก็คือเขินแบบเขินไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยคือสามารถแบบบิดเป็นเกลียวได้แล้วใช่คือหน้าแดงมากอะไรอย่างเงี้ยส่วนสถานะตอนนี้ก็อย่างที่ทั้งคู่บอกว่าจริงๆไม่ได้แบบต้องมานั่งซีเรียสในเรื่องสถานะแต่ตอนนี้คือทั้งคู่คือ
เออ อา
happy ดีมากค่ะ
ค่ะ
อ่ะโอเคค่ะไปที่ข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ
มาปิดท้ายกันที่อิงฟ้าวราหะของเรานะคะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยปะปานณวัฒน์เนี่ยเคยบอกคำๆเอาไว้ว่าขอให้อิงฟ้าเนี่ยโสดถึงเจ็ดปีเลยทีเดียวทำเอาเจ้าตัวเนี่ยถึงกับสะอึกสะอื้นเลยเบาๆนะคะเออเจ็ดปีเลยเนาะล่าสุดเจอเจ้าตัวเนี่ยก็ถามกันหน่อยว่าโสดเจ็ดปีเนี่ยไหวหรือเปล่าทางด้านอิงฟ้าก็ต้องบอกว่าไม่ไหวก็ต้องไหวละงานนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวอิงฟ้ากันเลยดีกว่าค่ะ
อ่าค่ะ ซึ่งแบบว่า ค่ะ อื ม
เอาจริงๆมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะมันมันไม่มีใครรู้ขนาดพรุ่งนี้เรายังไม่รู้เลยอะไรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาแค่พูดในลักษณะที่เหมือนแบบว่าเป็นห่วงเราว่าแบบเอออยากให้เราโฟกัสเรื่องของงานแล้วก็อนาคตของเราประมาณนั้นเองค่ะซึ่งจริงๆไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขหรอกหนูว่านะอยู่ที่เวลาและความเหมาะสมมากกว่า
ได้ไหมคะถ้าถ้าถ้าแบบออกมาว่าเจ็ดห้ามีเลย
ได้ไหมเจ็ดปี
ตกใจตกใจไหมตกใจไหม
อึกอักอึกอักแล้วหนึ่ง
พูดมาขนาดนั้นเจ็ดปีตกใจไหม
เออ
ไม่ตกใจเพราะรู้อยู่แล้วว่ามันโอ้โหมันมันก็มันมันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอนาคตมันพูดไม่ได้วันนี้บอกว่าอ๋อได้อยู่แล้วค่ะแต่ถ้าในอนาคตมันไม่ได้เราเราไม่พูดดีกว่าให้มันเป็นเรื่องของแบบแต่ณตอนนี้ปัจจุบันเราโฟกัสกับตัวเองแล้วก็กับงานทำทุกอย่างให้เต็มที่ก็โอเคแล้วค่ะ
อ่ะก็อิงฟ้าก็บอกว่าจริงๆตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องแบบความรักขอแบบทำงานก่อนเพราะอย่างที่บอกคือโหงานรุมงานแน่นมากคือเหมือนกับว่าปีเนี้ยทั้งปีนะเหมือนมีงานอะคือที่
เรื่องความรัก งานแน่นมาก เต็มทุกวัน
ที่เหมือนที่บอสณวัฒน์เขาวางไว้อะไรอย่างเงี้ยถามว่าเจ็ดปีไหวไหมคืออิงฟ้าก็บอกว่าคือก็ไม่อยากจะพูดให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเพราะว่าถ้าเราบอกว่าไหวเนี่ยแล้ววันนึงจะเกิดมีขึ้นมาเนี่ยเออเดี๋ยวก็บอกว่าทำอย่างที่พูดไม่ได้อีกอะไรแบบนี้แต่เชื่อว่าสมมติถ้าในระหว่างทางเนี่ยมีคนแบบดีๆเข้ามาอะไรแบบนี้แล้วแบบไม่ทำให้หน้าที่การงานเสียหายเนี่ยบอสณวัฒน์อาจจะเออให้
อืม อ่า ไม่ไหวอีก อ่า อาจจะอนุมัติก็ได้
ให้ไฟเขียวก็ได้นะคะอ่ะตอนนี้ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็หมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนก็โฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจมาดามเม้าท์และช่องทาง YouTube Madame Channel นะคะวันนี้เราสองคนค่ะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ